แม่มาเห็นแล้วสะดุดตาจริงๆนะครับผม L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P นะครับผม ติดอุปกรณ์พิเศษนะครับผมอ่า F L ห้าแปดแปด หรือว่าชุดบุ้งกีเกษตรนะครับ ตัวนี้รถร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ อ่ารถปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พูดง่ายว่าแหม่คันนี้เหมือนได้รถใหม่จริงๆนะครับอ่าแต่ว่าราคามือสองนะครับ สามารถดาวได้นะครับ เห็นไหมครับสีน็อต เดิมๆไม่เคยแกะ โอ้โห ใหม่กริบกริบเลย ห้องคัดเป็นไง ร้อยกว่าชั่วโมงไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นะครับ ยังไม่เคยแกะนะครับผม อ่ารถ โอ้โห ดูดูดูดอกยางครับ <laughs> เห็นไหมครับผม นี่ดอกยางยังอยู่เลยนะครับ นี่เนี่ย นี่นะครับปึ๊บโอ้โห ใช้งานมาไม่เท่าไหร่เองนะครับ ก็มาเป็นมือสองคันนี้ นะครับ ลูกค้าท่านไหนได้ไปยินดีด้วยนะครับ ดูเครื่องสดๆใหม่ๆเลยนะครับ อ่าคันนี้สามารถดาวได้นะครับผมอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ดูปากกุ้งกี นะครับ ก็มีมีบ้างนะครับรถมือสองเล็กๆน้อยๆอันนี้ทางร้านเช็คให้ใหม่นะครับ พร้อมใช้งานแล้วก็เก็บสีให้ก่อนส่งนะครับผมดูยาง อ่าให้ดูดิ ไม่มีสนิมเลยนะครับ คันนี้ก็ใหม่มากๆเลยนะครับ สามารถซื้อเงินสดได้นะครับ อยู่ที่หกแสนกว่านะครับ ตัวนี้ อ่าหกแสนกว่า ถ้าผ่อนนะครับ ดาวหกหมื่นห้าได้ ตัวรถแล้วก็ชุดบุ้งกีแล้วก็มีถังถ่วงด้านหลังให้ตกเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ อ่า ก็สามารถผ่อนสูงสุดได้หกปี นะครับ เอกสารใช้บัตรทะเบียนบ้าน คนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคน นะครับอ่าถ้าลูกค้าท่านใดไม่มีงบวางเงินดาว คันอื่นก็มีนะครับผมสามารถฟรีดาวได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพ ถ้าสนใจก็ติดต่อภูผามาอีกทีนึงแล้วกัน มี สี่สิบ แรงก็มี นะครับ อยากให้รีวิวรถรุ่นไหนก็คอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็รีวิวตัวนี้ไป ถ้าว่าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยเซลภูผา อ่าสนใจมาดูรถที่ร้าน ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้าสี่ นะครับผมเซลภูผานะครับ มาดูที่ร้านหรือจะจองออนไลน์ก็ได้ โอ้โหไม่กริปซีน็อต โอเคนะครับผม สวัสดีครับ